มันฟิล์มเต็มหลังขนาด
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาดูหัว
ดันหลายๆรอบพี่วิธีกันจะหลอกขึ้นตรงนี้
ซีรีส์หกร้อยห้าสิบนะ อ้าวพี่ติดไอ้นี่ไปแล้วเหรอไอ้ฮิโน่เนี่ย
ติดหมดแล้ว
โอ้ สีอย่างสวยเว้ย ทำไมออกในกล้องเป็นสีนี้วะ เดี๋ยวจะพาไปดูภายในกันนะครับ ไฟสว่างไหมพี่กลางคืนไฟสว่างไหม ไม่ไม่ไม่ไฟไฟไฟหน้า สว่างเลยอะ
ไม่ต้องไปติดในลงในไลท์อะไรใส่อะไรเลยอ่ะ
แบบ
ปรับตาก็เลยผมต้องปรับลงมาเป็นเลเป็นหนึ่งอย่างเดียวอ่ะ
อ๋อที่ที่มันมีที่ปรับปรับได้นะ
ปรับ อ่า เพราะว่า
อ๋อมันมันยังใช้งานได้อยู่นะ
ใช้งานได้อยู่ครับ
อืม
เรียกว่าดีมาก
ไฟสวยมาก
ว่าไปทำท่อมาดูเนี่ย
นี่ดีทำหนาเงา
เดี๋ยวพาดูเดี๋ยวพาดู สวย
อืม
มันขาดตัวนี้ตัวเนี่ย
โอ้
เนี่ยชิ้นหน้ากำลังทำมาอยู่
ไอที่ร้านน่ะเหรอที่ร้านอ๋อ
ปัจจัยมีเรียบร้อย
อ๋อนี่เขาเก็บพวกนี้เรียบร้อย
อืม
ทำพวกนี้โอ้สวยเนาะ นี่แหละไอ้คันนี้เป็นหัวหกร้อยห้าสิบนะที่ว่าเรามาวางที่นี่ไปเนาะ
ครับ
แล้วก็ไปทำสีนะครับ
โอ้โหท่อ
เดี๋ยวจะพาดูข้างใน วี ไอ พี ใช่ไหมเนี่ย
วี ไอ พี ทำเบาะไอ้นั่นมา
โอ้ท่อ
โอ้พี่
ทำที่ไหนเนี่ยท่อเนี่ย
พี่เอาเครื่อง
พี่ทำที่ไหนท่อ
ท่อทำสองพี่น้องครับ
อืม ดังไหม
อ่ะฮะ <laughs> เอาเรื่องเหมือนกันแหละ
โอ้ โหนี่ติดตายเลย
ติดตายครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะท่อ สามปากอะ
บอกก๋วยเตี๋ยว
เจ้าของเจ้าของเขาอยากได้ห้าใบไงวันนี้มันใส่ไม่ได้
อ๋อมันติดตัวไหนอะ
บอกก๋วยเตี๋ยว
ห้าใบติดตรงนี้เนี่ยเรียงมาเลย
อ๋อ
ทีนี้ว่า ไอ้ที่ผมไปอะจังหวะไปพอดีมันไปเจอเจอไอ้สามใบ
ได้ได้แค่นี้
โอ้ยอันนี้
ราคาไม่แรงนะราคาราคาไม่แรงราคาถูก
อืม
อันนี้ก็ใส่ใหม่สามสี่เลย
อืมไม่ลังเหรียญ
ไปไปไปเดี๋ยวพาไปดู วี ไอ พี ข้างใน โอ้ สวยสวย นี่หัวหกร้อยห้าสิบว้า
ฮะ
ด้วยตัวนี้ช่วง รั่ว
นี่ไงทำเป็น
คืนมา
วี ไอ พี แล้วนะ
ช่วงนี้เดี๋ยวมันดันออกแล้วผมใส่มาเนี่ย ดังแล้ว
นี่เป็นไงเป็นไงเบาะ
เครื่องติดที่นี่กันเหลืองดีกว่า ต้องไปใส่ท้ายกัน
โอ้เบาะแบบนี้ก็ใช้ได้ดีสวยนะเนี่ย
เหลืองเลย แล้วไอ้ตัวเนี้ยแม่งก็หลุด
สวยงาม
ตั้งแต่เอามาตั้งแต่ที่มา
โอ้ที่นอนสบาย อ๋อนี่เขายัดเก็บเรียบร้อย สวยนะครับสวย
ขึ้นไปได้ขึ้นไปเลยพี่
ค่อยๆเดี๋ยวให้มันถ่ายรีวิวไปด้วย
ดูเขา
อ่า
ไปทำมาใหม่นะ เกียร์ว่างไว้เนี่ย คาเกียร์อยู่ อุ้ยตกใจหมดบันไดมันห่างไงมันเป็นบันไดสองขั้นไง อืมก้าวลงเมื่อกี้ หัวยังอยู่เลยนี่หัว
ใกล้มาก
อืมพาไปดู ใส่อะไร พาไปดูหัว อ๋อนี่ นี่ติดลำโพงมาใหม่ด้วย นี่ไงหัวเก่าหัวเก่า เดินระบบลำโพงมา ลำโพงใหม่มั้งเนี่ยหรือมือสองไม่แน่ใจนะครับ มันคุมไว้นี่อยู่ อ๋อเสร็จสมบูรณ์หกร้อยห้าสิบ อืมเสียงก็ติดเครื่องอะเดี๋ยวพาไปดู รถมาครับรถมา พาไปดูข้างใน
นี่กลับไปก็เอาไปเอาไปใส่ถังน้ำมันอีกแล้วเนี่ย
ฮะ
ใส่ถังน้ำมันอีก
ถังเลยนะ
ถังที่บ้านถังญี่ปุ่น
เดี๋ยวลองเบิ้ลดิ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ มาติดฟิล์มนะครับเนี่ยมาติดฟิล์ม ก็กลับมาที่บ้านเรานี่แหละ ฮะ แอร์เย็น อ้าวแล้วเห็นตอนนั้นโทรมาบอกว่าไม่เย็น
ได้แล้ว ไม่รู้เขาทำไงนะ
สงสัยไม่มีปัญหาอะไรหรอก
แต่มัดรอบมัดรอบมันขึ้นจริง
อ๋อ
ๆเร่ง เยอะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยๆเช็คให้เขา
อ่าเดี๋ยวเช็คให้
พี่เขามาติดฟิล์มด้วย แอร์ทำแล้วเหรอลูกพี่ นี่ร้านฟิล์มเนี่ยใครสนใจติดต่อได้ ฟิล์มรถผมก็ติดที่นี่แหละ เลยฟิล์มไปเลย เจ็ดร้อยผมติดที่นี่แหละ แน่กระจกพับกระจกพับอ่า ปรับได้ไหมเจน รุ่นนี้มันปรับอันนั้นได้เนี่ยอ่าปรับได้ปรับได้เหมือนรถเก๋งอะ
ไอ้แหละไอ้ตัวตัวมอเตอร์ดับน่าจะเป็นรีเลย์พี่ผมว่านะเพราะที่วันเขาวางไว้
ไม่เดี๋ยวเขาดูแป๊บเดียว
ครับ โทรไปถามช่างอยู่แกบอกว่าไอ้กล่อง มันลอกแล้วใช้ว่าน่าจะเสียเปล่า
เจนให้เขาติดฟิล์มก่อนก็ได้เฮ้ย
เขาวัดไปแล้วเรียบร้อยเลยใช่ไหมพี่
ติดฟิล์มที่นี่ก็ไม่แพงนะครับห้าหกร้อยเขาก็ติดให้แล้ว
เฉพาะบานหน้าต่างนะ
เฉพาะหน้าต่างเนี่ย เสียดายตัวนี้ตัวนี้ไม่มาด้วยถ้ามาด้วยแล้วแจ่มเลย
ตัวไหนครับ
ตัว
บานล่าง
ไหน
ชุดแถม ชุดนี้คือแถมทั้งหมดนะข้างหน้าเนี่ย
อ๋อ
นี่กระบอกมาแถม
อ่าอ่า แต่ไอตัวนี้มันจะเป็นตัวชุบใช่ไหม
ไม่ใช่ตัวชุบ
เอามาแปะแบบนี้แหละ
อ๋ออ๋อ
แต่นั้นมันจะดิวแบบ คือเขาจะทำลายมาให้ไง
อ่า
เลทแต่ว่ามีลายมาให้อีก
เก็บปลาอะไรอะไรพวกนี้
อ่าครับ
เอาทางนั้นก็ต้องส่งอันนี้ไปหาเขาดิ
ไม่ส่งแล้วครับ
เขาส่งมาให้เราก็มาติดเองที่นี่
อ๋ออ๋อ
มันมันแค่มาเสียบเฉยๆ
อ่าอ่า
เสียบมา ส่งไปให้ที่ตลาด
อ๋อ ร้านอะไรนะ
อ่า อ๋อง
ฮะ
อ๋องเพชรอ๋องเพชร
อ๋อเพชร
เพชร
อู่ทอง
อยู่อู่ทอง ครับผม สวยงามทำสีสวยงาม
มีตลาดเอาลูกไปด้วยเลย ทำฝุ่นออกข้างให้หน่อย สวยอ่ะมีลูกไปด้วยอ่ะ
เอาหน้าปกอ่ะ โอเคคลิปนี้ก็ ไปแค่นี้นะครับ